อันแม่ครัวคนใหม่นะคะ
ค่ะ
ใช้ได้หรือเปล่า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่าน มื้อนี้สิมาสอนพี่ใจทำแกงหน่อไม้ศรีสะเกษเด้อพี่น้อง โคราชสิมาแกงหน่อไม้ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ สอนกันได้บ่เนาะวันนี้เนาะ ย่านผู้ถือสอนเขกหัวผู้สอนอยู่ดอก ย่านนักเรียนเขกหัวคุณครูอยู่ อันนี้คือน้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยานางกระป๋องนะจ๊ะเนาะ ทีนี้เราก็สิใส่น้ำยานางกระป๋องนะคะ ว้า ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำกับทันสมัยแฮงเด้อพี่น้อง <laughs> เปิดปุ๊บก็ลงหม้อปั๊บโลด
พับใส่โลด
พุ้นน่ะ เออ บ้านเขาออกแบบเองเด้อนี่เด้อ บ้านคนมีเงินก็จังซี่ล่ะ
สาธุ ใครว่ามีเงินรักหมดแหละ
และพอให้น้องให้นุ่งมากินข้าวนำ
เออ ก็มาในดี
<laughs> น้องนุ่งก็บ่มีเวลาเนาะ
เอายัง
พุ้นน่ะ อุ้ย ใส่หมูลงไปเลย พุ้นน่ะ คั่วหมู ใส่หมูลงไปโลด พุ้นน่ะ เออ โอ้ย ก็บ่บอกแน่เนาะ
เออ ทำไมไม่บอกว่าคนสอนเนี่ยฮะ
โอ้ย
ไม่ได้โขกหัวคนสอนเนี่ย มันตอนนี้แหละ
เอาน้ำใส่อีกแน่จักหน่อย น้ำยานางมันสิข้นโพดเวลาใส่หน่อไม้ ใส่หมดเลย ใส่หน่อย ใส่หน่อย ไว้ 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 เอ้า
มันได้กินกัน
มันจะได้มีรสชาติ
นี่ เดี๋ยวปล่อยมัน
โอ้ย มันสิเป็นแกงหน่อไม้บ่ล่ะนี่
แกงหมู
มันสิเป็นแกงหมูเด้นี่
แกงหมูใส่หน่อไม้ คนโคราช
น้ำยานางจักอยู่ไส
อยู่ในนี่แหละ
เอา เอา ใส่ลงไป ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ
ใส่หน่อไม้
อ้าว ใส่หน่อลงไป ใส่หน่อค่ะ อ้าว ต่อไปก็ใส่ปลาร้า
ก่อน คนสักหน่อยก่อนนะ
อย่าเพิ่งคนก็ได้ เออ
เอ้ย เถียง
เฮ้ย นักเรียนนี่
นักเรียนเถียงคนสอนเนี่ย
ใส่ลงไปเลอะๆ หนึ่งช้อนทัพพีเลยนะ หนึ่งทัพพี นั่นแหละ สิพอบ่เนาะ ใส่ชูรส ใส่หูหน่อยแท้
โอ้ย รูน้อยก็หลายรูอยู่ดอก
โอ้ ใส่อีกแน่
เดี๋ยวก่อนแม่เนาะ
โอ้ย
ให้ฉันเปิดรูใหญ่
เปิดผิดทาง
เออ เปิดรูใหญ่จะ
เปิดหูใหญ่
เออ อ่ะ
เออ เออ อีก อีกน้อยๆ เออ
โอ้ย กูล่วงแน่
อะไรจะบ่ได้โกน เอาใส่น้ำปลาบาดนี้
เอาตอนนี้น้ำปลาอีก
อ้าว หน้าเราใสเองได้พี่น้อง เรา 50 กว่าแล้ว หน้าบ่มีฝ้าเลย
มีอยู่ ก็ใช่มีของดีเด้ มีน้ำดี
พุ่นน่ะ
ถึงได้ใส
จะเป็นเสียงดังเสือเขียวนี่ เฮ้ย พุ่นน่ะ
Exciting in million เขาน่ะเด้
อือฮึ เขาวินมิลเลียน หน้าตาพี่น้อง อ่ะ เบิ่งหน้าตาก่อน
เบิ่งหน้าตา หน้าใสๆ นะคะ
เอาเบิ่งหน้าตา อันนี้บ่แม่นพี่ใจ อ้าว ลืมใส่พริกกะลี โอ้ย อันพริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง
ลืมใส่พริกโดดพี่น้อง ลูกโดดนะคะ เพื่อคนบ่กินเผ็ดนำ นี่ล่ะ คนแถวนี้ล่ะบ่กินเผ็ด
คนแถวนี้แหละ เอาแล้วเนาะ แค่นี้นะ
โอ้ เอาอีกแน่ โอ้ย ไปโซดสามคำกะเบิดแล้วนั่น
มันเสียดายพริก ใครจะ
กินอยู่
ใครกิน
ใส่อีกแน่จักสี่ห้าหน่วย
ใครจะกินวะพริกน่ะ
หนูนี่แหละกิน
โอ้ย กินเด้อ ไม่กิน
เดี๋ยวสิกินโซ่พ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งนี่
ไม่กินจะขาดทิ้งเด้อ เสียดายพริก คนไม่กินเผ็ดนี่
แม่นแล้วเนาะ อ่ะ พอ
อ่ะ พอ
ครูบอกให้ใส่ก็ใส่ตัวเนาะผู้สอน
จ้า
เออ มีสีสันล่ะฮะ
โอ้ย อยากใส่ อยากมีสีสันเนาะ จะใส่สีให้ จะเอาสีอะไรคะ
เอาสีแดง
เอาสีแดง ไม่เห็นหม้อเหรอ หม้อก็แดงแล้วนี่ เห็นไหม
อ้าว เอายังนี่
เอายัง
ใส่น้ำข้าวเบือทีนี้น่ะ
อ้าว มาเดี๋ยวชิมก่อน โอ้ย หก
6 7 8 9 10 พอยัง น่ะ เห็นไหม อ้าว ดำ
โอ้
นั่นแหละ หมดนั่นเลย แต่ อ้าว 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 คน ทีนี้คนเร็วๆ
คน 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 คน
คน คน คนเร็วๆ เห็น เดี๋ยวน้ำมันก็อ้วตัวขึ้นตัวบัดนี้ มันก็สิเป็นแกงหน่อไม้ แกงหมูใส่หน่อไม้
แกงหมูใส่หน่อไม้
มันจะเป็นแกงอ่อมแล้วนี่ ได้ผักใส่ผักอีตู่มันก็จะรสชาติแกงมาแล้วแหละ เห็นไหม น้ำมันจะนี่แล้วนี่
ใช่ มันข้นขึ้น
ข้นแล้ว
คนน่ะ ป๊าด
แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ
ใครทำวะ
คนค่ะ คนสวย
คนสวย ล้างครกหรือเปล่า เสียดาย
ล้าง น้ำล้างครกละแซ่บ
คนน่ะ
น้ำล้างมือหางบ่แซ่บเด้ล่ะ บอกอ้ายก็ได้ โอ้ย เสียงพรุบ พรุบ เห็นไหม มันตัวขึ้นแล้วนั่น อีพ่ออีแม่เอ้ย my God
น่ากิน น่ากิน อ่ะ เดี๋ยวชิมนิดหน่อยมา
เอาชิม ชิม เอาชิม
เมื่อกี้เติมน้ำลงไป โอ้ย มันเหนียวแล้วมันก็ข้นแล้วล่ะ
นั่นแหละ
เนาะ
สูตรมั่วตัวนะคะ แซ่บบ่
จ้ะ เอา
จางบ่
ผู้สอน ผู้ครู อ่ะ
แซ่บ
แซ่บ
มันได้กินหมูนำจ้ะ
ลอนี่ come try this เร็ว
มาเลย เอิ้นผู้เพิ่นอยากใส่หมูมา ผิดแผนเบิดแกงหน่อไม้ข่อย
ไม่ผิดแผนดอก คนสกลสอนคนโคราช
คนศรีสะเกษ สิมาสกลอยู่นี่แล้ว เขาบ่ได้อยู่สกล
เอาเหรอ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
แซ่บ
แซ่บ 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 แซ่บ
โอ้ย เอื้อยข่อย เออ คนฮาวาย คนฮาวายซิม กินอาหารไทยเบิดคู่อย่าง ข้าวเหนียวนี่เบิดติ๊บหนึ่งพุ้น
โอเค good
พุ้น
Now เดี๋ยวอีกหน่อยนึงเนาะ ค่อยใส่ใบยะนาง
ค่อยใส่ใบยะนางอะไร ใบผักอีตู่
เอาอีตู่
โอ้ เว้าผิดเว้าถูกอยู่
อีนาง เอ้ย อีนาง ยะนาง
ยะนางอีหยัง แมงลัก
มังลัก
เออ โอ้ย โคราชบ้านเอง
คนอีสานนี่ <laughs> ใจพูดผิดพูดถูก
โอ้ บักฝรั่งหน่อยพวก
มันไม่เหนื่อยเลยเนอะ
หยอกกับเอื้อยเพิ่น หยอกกับจูเลียพวก
เรียกน้องดาวได้ อะไรข้าวโพด
ก็ข้าวโพดนี่แหละ คนลาวเขาเรียกบักสาลี่
บักสาลี่
อ่าฮะ
เอาไม่ใส่นะ
ไม่ใส่ ใส่แล้วในนั้นน่ะ เออ ใส่ เออ สิหอมได้บัดนี้ ใส่เบิดให้โลด
ใส่หมด
เอ้ย นั่นแหละ เออ
เดี๋ยวนี้แก่ตัวมาแล้วกินหมดเลย ผัก เออ พริกอะไรขมๆเนี่ยกินได้หมด
โอ้
เมื่อก่อนสาวๆเนี่ยไม่กินหรอก
พุ่นนะ
กินไม่เป็น
เอาแสดงว่าแก่แล้วตอนนี้เนาะ
แก่แล้ว แก่ อุ้ย หม้อติดหม้อแล้วตอนนี้บัดนี้ ปิดแล้วเด้อ
ปิด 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 ปิดเลย พอดีเลยนั่น
โอ้ย ขนาด
นั่นละออมเลย <laughs> ออมหน่อไม้
ออมหน่อไม้
ออมหมูใส่หน่อไม้ <laughs> มันเป็นแกงหน่อไม้ใส่หมูเหรอ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ย น่ากินนะนี่
โอ้ย เอาละเด้อพี่น้องเด้อ
มา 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 โอ้ย ใส่
ไป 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 ไป
เอาเด้อ ตักเอาเด้อ ไข่ถ้วย ไข่ถ้วย
ถ้วยไข่ ถ้วยไข่แล้ว เอาตักค่ะ ตัก โอ้โหย
ไปจิ้มกับข้าวเหนียว
โอ้ย ไปจิ้มแล้วไปคุยเลยแหละ สิไปจิ้มเฮ็ดหยัง พุ่นนะ
เอามาเด้อ ใครจะกินก็ตักถ้วยใครถ้วยมันเด้อ
ไปละจ้า ไปละจ้า ไปเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
มา มา มา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า